ภาพต้นไม้พอดี ถ้าไม่ชัดมีต้องเถิบไปข้างหน้าตรงกลางๆนะล็อกกลางเนี่ย
ในยามราตรี ที่ชีวิตต่างหลับไหล เหล่านางไม้ ปรากฏกายใต้แสงจันทร์ คืนดาวพราวฟ้า งดงามสู่
วิ่งไปไหนวะเนี่ย
สวรรค์ กลับสา นานาพันธุ์เรมรี ทุกวันคืนสุขสันต์ดังสวรรค์จำลองจากระบำรำร้องเป็นทำนองรื่นฤดี พากระดังงา จำปาและจำปี ป่านั้นกันนิกามาลี ชมนางสวยผ่องพัน ดอกสะบันและชมมนานงาม หอมจรุงมะลิวัน งามพรัน
เสาบัง
ชัดไหม
ครับ
แก้วเจ้าจอ
มีไม่ไปตรงกลางนิดนึงมันจะติดต้นไม้
ทั่วงามและ โ
ชัดไหมมี
ครับ
ใน คืนนี้ ฤกษ์ยามดี เจ็ดสิบปี ครบผ่านเวียนวาน หากเราขอ หัวใจ ให้เรา อรุณเรือรางสว่างแสง สีทองแจ้งขอบฟ้า เหล่านางไม้ ได้เวลา จากลา ไปพร้อมกับราตรี ดอกไม้และวิไล ในสวรรค์ สวรรค์สู่นันทอุทยานพรักษา ทั่วงามและโค อ่อนหวานและเดินมองแก้วเจ้าจอมราชินีของ ไม่ลาวัน
เสียงมนุษย์ผู้ใดในยามนี้ ดวงสุรียังไม่สว่างกระจ่างใส เสียงพวกเขาเหล่าดาวจอม ใกล้สว่างแล้วโปรดเล่าเรื่องราวของสถานที่แห่งนี้ให้พวกเราฟังต่อ ก่อนที่มนุษย์จะมาณที่นี้ด้วยเถิด
ชีวิตในวังสวนสุนันทาหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไป เกิดขึ้น
นักเรียนครูมีเรื่องดีๆจะแจ้ง
จากวังสวนสุนันทา สู่โรงเรียนสำหรับกุลสตรี และในที่สุด จนบัดนี้ เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา แต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ที่นี่ ก็ยังเป็นที่ให้ความร่มเย็น ให้ความรู้ ให้การศึกษา และให้การอบรมบ่มเพาะกุลบุตรกุลธิดา ให้เป็นคนดีของสังคมตลอดมา
จากอุทยานสู่การศึกษา สวนสุนันทา คือถิ่นฐาน ให้ร่มเงาของวิชาการแก้วเจ้าจอมขับขานให้เจ้าฟัง วันวานเวียนไปไม่เคยจะหวนกลับ คิมหันเหมันว่าสันลับผ่านไป ชีวิตชีวิตไม่ยืนยงยืนยงเหลือเพียงความดีที่สิ่งไว้ขับขานต่อไป นิรันดร
เร็วๆออกมาข้างนอกก่อน โฮสเตสออกมาข้างนอกก่อน
โหพี่ ในยามราตรี ที่ชีวิตต่างหลับไหล เหล่า ดาวไม้ ปรากฏได้ใต้แสงจันทร์ คืนดาวพราวฟ้า งดงาม สวรรค์ พระพฤกษานานาพันธุ์เรมรี ทุกวันคืนสุขสันต์ ดังสวรรค์จำลองสัพบัง รำร้องเป็นทำนองรื่นฤดี หากดังงา จำปาและจำปี ป่านั้นกันนิกามาลี ชมงามสวยผ่องพัน เราสวรรค์และชมมนานงามดังวาดความฝัน ความจรุงมาลีวัน งามครัน แก้วเจ้าจอม